สบายดีสบายดีทุกทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
อู้หัวเลยมาทอด
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วพี่น้องเอ้ยกับช่องน้องหมวยพี่น้อง มื้อนี้ก็น้องหมวยเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยกินข้าวอยู่เถียงไร่เถียงนาเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ บ่าวขวัญกับสาวหมวยนี่ก็มานอนไร่นอนนาเนาะ
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่ป่านะอาสุขุมสุขคนสมองชุบอนเด้อ วันนี้ก็เฮ็ดกินอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเนาะ
แม่นเจ้าเฮ็ดหยังสาวหมวยนี่
เฮ็ดกินก็บ่แม่นหยังดอกทอดไข่
โอ้ทอดไข่พี่น้อง
ตำบักหุ่ง
ทอดไข่หม้อเพิ่นหั่นน่ะ เป็นจังซี่สาวหมวยเอ้ย
บ่บ่แม่นหม้ออันหม้อกระทะนะจ้า หม้อธรรมดาหม้อหม้อหม้อแกง
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เถียงไร่เถียงนา เฮาก็นอนนาพี่น้อง มื้อนี้ นอนนอนนอนทุกๆมื้อนั่นแหละนอนนาก็ได้ นี่ก็ตำมะละกอพี่น้องเอ้ยตำมะฮุง
ตำบักหุ่งก่อนจังสิ
โอ้ยเนาะตำมะฮุงเพิ่น น้ำจิ้ม แล้วก็ นี่แหละสับปะรดพี่น้องหมังนัดเฮา เพราะว่าเฮานอนหน้ามื้อเช้าเฮาก็ลุกไถนาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เข้านาไร่นานาฮะ
อ้าวทางหน้าไทยแหละ ทางหน้าไทยกลางคืนเลย
แม่น
ฟังเสียงมึงดีๆเนาะสิได้ยินเสียงรถไถ
เฮ็ดกินพี่น้อง ทอดไข่แซลมวย เครื่องก็บ่มีครบพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยัง
กินพอแล้ว
แม่นเฮ็ดพอแล้วกินแล้วก็นอน มื้อลงเฮ็ดแต่เช้าลง
ทอดไข่หน่วยเดียว เพราะว่าน้องเพิ่นก็กินข้าวไปก่อนเลยเนาะเพิ่นก็ทอดไข่คือกัน เพิ่นเจียวไข่กินก่อนเอื้อยไปธุระ อดบ่ไหวว่าซั่นมาหอดเฮ็ดกินกินข้าวเอง
ทอดไข่น้องมวยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหาไข่บ่เห็น <laughs> นี่แต่เสียงขูดหมอเขาตลอดตลอด
นั่นแหละของกินเฮากับพี่น้อง มะละกอ นี่ตำมะละกอหรือว่าตำมะฮุง ส่วนนี้ หมากนัดพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ของกินก็บ่หลายปานใด
อ้ายจะทอดไข่เป็นขัวไข่
แต่ก็ แซ่บพี่น้องเอ้ยสาวมวยเฮ็ดแซ่บ พูนทอดไข่เพิ่นก็ได้ดำปื้อๆมึงดูพี่น้องทอดไข่สาวมวย
เบิ่งเบิ่งดูเป็นคนละสิ่นเลย ตอนนี้ก็ประมาณจะทุ่มแล้วสองสามทุ่มเลยเดี๋ยวบ่ทันได้พากันกินข้าว
แม่นประมาณ เก้าโมงนะพี่น้องเอ้ยเก้าโมงแลง นอนสาวมวย
ก็สามทุ่มนั่นแหละ
สามทุ่มพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่ตามเถียงไร่เถียงนา ลมก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวแล้วเราก็สิได้พากันนอนเลย ตื่นแต่เช้ามื้ออื่นตีสี่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สิได้ลุกไถนาสาวมวยก็สิได้โลกาเนาะสาวมวย
แม่นจ้า
โลกาแล้วก็ดำ ถึงยามไร่ยามนาพี่น้อง ผุน ทอดไข่เพิ่นบ่แม่นไหม้แล้วบ่
หน้าตาบ่รับประทานเอาซะเลย
อือหือ กินข้าวอยู่เถียงไร่เถียงนา เสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องทอดไข่สาวมวย
<laughs> ทอดไข่หน่อยเดียว
ใส่จาน ด้านนี้พี่น้อง เฮ็ดปวกสาวมวยปิ้งนะกว่า
เฮ็ดละโงก
จี้เฮ็ดละโงกนะกว่าสาวมวย
เฮ็ดละโงกอะแม่ใหญ่เพิ่นหามาหวังเช้านี้เนาะเพิ่นป้าว่าให้ลูกปิ้งแต่เฮาก็ไปเวียกไปงานก็บ่ได้ปิ้งก็มาเฮ็ดของง่ายๆอะ
นั่งดีๆนะเด้อน้องมวยเด้อ
สุดนอน สุดนอนสบาย
นี่แหละของกินครับพี่น้อง กับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแหละ
ที่ว่าลองเขาลงท้องได้
แมน ส่วนนี้เฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไว้ แกงมื้ออื่นบ่สมวย
แม่น
แกงมื้ออื่น ดำหน้ากันสามคนพี่น้องโอ้ยเกือบบ่ไหว
เอาโตะก็
หึ
โอ้ยพอตาเขาบ่
หึ
เอาโตะกันนี้นะ
อืม เสียงกบเสียงเขียดได้ยินบ่พี่น้อง บรรยากาศ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
นี่พี่น้องเอ้ย กินกันเลยบัด บนอยู่บนนอนบ่าวขวัญกับสาวมวยกันนี่แหละพี่น้อง
ใส่ไผ่เด้
นี่ เฮาก็อาบน้ำแล้วนะพี่น้องอยู่บ้านอาบน้ำอยู่บ้านแล้วก็พากันออกมา
กินข้าวนำกันเด้อจ้า อ้าวสมมติจะได้กินผู้เดียวอ่ะบอกควัน
แม่นอันนี้ก็เครื่องเสียงเนาะพี่น้องบ่าวขวัญหากระซื้อมื้อวานนี่ <laughs> มาพัง พอได้นอนแล้วก็พังไปนำแล้วก็หายเมื่อย
พอได้เฮ็ดเวียกบ่เมื่อยนะนะยามเฮ็ดเวียกบ่แม่นว่า
แม่นหายเมื่อยพี่น้องเอ้ย
นอน สมมุติกินข้าวผู้เดียว บ่แม่นผู้จับกล้อง น้องเพิ่นกินให้เนาะ
นี่แหละพี่น้องบนอยู่บนนอนเฮาอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนา เป็นลูกชาวนาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไป
บ่แซ่บ
มื้ออื่นนี่ก็สู้ต่อ
กินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บ
กินแล้วก็นอนซะมวย มื้ออื่นตื่นแต่ตีสี่
เก็บแห้งไว้
แม่นตื่นแต่ตีสี่มื้ออื่นหลังจากที่เฮาดำนาแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ไร่เดียวเนาะสะมวย ได้นาไร่เดียวคอยเฮ็ดคอยทำไปสาวมวยนี่ก็ท้องได้สามเดือนเลยเนาะมวยหากะสามเดือนพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันไปผ่าท้องเนื่องจากว่านี่แหละหน้าเฮาก็บ่ทันแล้วคันสิไปตอนนี้ก็จักผู้ใดสิเฮ็ดคันว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเฮ็ดนาก็บ่ได้พอได้แต่ว่ามาเฮ็ดกินให้ลูกก็ส่ำนี้ก็ดีใจเลยแหละส่วนพ่อใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงงัวแล้วก็เผาเรือนเนาะซะมวยเฮาก็พากันเฮ็ดสองคนเฮาแล้วก็ไปเอาน้องที่บ้านดอนยะนุ่งมื้อนั่นแหละไปเอาน้องมาดำนาซอยมาคาดมาไถส่วนบ่าวขวัญก็ยังผ่าตัดใหม่ๆพี่น้องยังผ่าตัดบ่ทันแข็งแรงก็แล้วน้องนี่แหละมันอยู่นำมานำประมาณ สี่ห้า มื้อน้องเพิ่นก็สิเมือก็สิได้เมื่อส่งน้องเพิ่นบ่าวแม่นนั่นแหละจากเพิ่นสิอยู่นำได้จักมื้อ
ทางทางบ้านก็ยากเพราะทางบ้านเนาะ
แม่นทางบ้านเพิ่นก็ยากพ่อแม่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดหยังซะมวยเฮ็ดหัวบ่
เฮ็ดหัวหน้า
เฮ็ดหัวนะพี่น้องบ้านบ้านแม่สะมวยนะเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนาปีละสองเทื่อมีนาปีแล้วก็นาปังเนาะสะมวย
แม่น
ส่วนนาปีเดี๋ยวนี้นะถ้าเฮ็ดไปคือบ่าวขวัญไปดำมื้อนั่นแหละเฮ็ดบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วก็น้ำท่วมพอได้แต่นาปังนี่แหละได้กินแน่นาปีเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
หากก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดเสี่ยงไปเคยเฮ็ด
แม่น เฮาบ่มีเวียกอยู่ทางนั้นมันบ่ค่อยมีเวียกปานใดเนาะสะมวย
เคยเฮ็ดแล้วป้าหน้าบ่ได้
แล้วก็เสี่ยงไปเป็นไดสะมวยแซ่บบ่
บ่แซ่บปานใดกินข้าวผู้เดียว
อืมหลังจากที่ปิดกล้องแล้วบ่าวขวัญก็สิไปกินนำสะมวยเนาะพี่น้องกินซอยกันคือพี่น้องเห็นนี่แหละค่ากอกค่ากล้องก็บ่ทันมีผู้หนึ่งกินกับผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งจับกับผู้หนึ่งกินคอยเฮ็ดคอยทำไปนี่แหละพี่น้อง YouTube กับบ่าวขวัญก็ฮอดบ่มีเวลาฮอดถ่ายมื้อมื้อนี้เนาะสะมวยเนาะมื้อนี้ก็บ่มีเวลาถ่ายพากันบุกแต่เช้าจนเพลก็ยังบ่ทันเอาคลิปลง
บางคนก็สิว่าเนาะ ค่ากล้องส่ำส่ำนี้ก็คือบ่ซื้อจั่งซั้นจั่งซี้อย่าว่ากันเด้อคันเราสิเอาเงินตัวนั้นไปซื้อค่ากล้องบัดเราพัดยังมีตัวอื่น
แม่น แม่นบ่จักคาบ
ที่ควรสิเฮ็ดกว่าหั้นนะ
บ่จักพุยบ่จักหยังเนาะสะมวยพุยบ่จักพุยแล้วก็น้ำมันก็ใช้จ่ายหลายอย่าง
คือมื้อวานนี้กับมื้อนี้ก็อั่นรถไถก็เพ
แม่น
ก็จับนั่นจับนี่ก็หมดไปหลายเติบก็บ่อยากเว้า
แม่น
คือว่าเฮ็ดนามันก็ต้องมีอุปสรรค
เงินที่ แม่นเงินที่แม่เพิ่นฝากมานะก็บ่จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะสมมุติเนาะบ่จักรถถอดรถไถแล้วก็ปุ๋ยน้ำมันก็ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆที่อันนั้นคันบ่มีเพิ่นฝากมาให้เราก็คือสิบ่ได้เฮ็ดเนาะสมมุติเนาะนาก็อาจสิได้น้ำมันก็อาจสิได้เซ็นเพิ่นพวกน้ำมันพวกปุ๋ยนี่พี่น้องเอ้ย
สิได้รับสิได้ยืมเพิ่นก่อน
แม่น
อันนี้เราก็ยังมีบางอันที่เรารับที่เรายืมเพิ่นเนาะเราก็
แม่น
พุ่นแหละเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแหละพังเบิ่งเนาะเราหาเงินได้อะจั่งค่อยทยอยยืนคืนเพิ่นกินไปกินมาก็เหงาผู้เดียวได้ยินเสียงเขียดฮ้อง
แม่น เสียงกบเสียงเขียดเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อน้ำมากินน้ำอารมณ์พอยาใจพี่น้อง เวลาเราขึ้นมาเมื่อยๆแล้วก็กินกับเมียกับสาวมวยแหละนี่พี่น้องแล้วก็เครื่องเสียงน้ำอัดลมเครื่องเสียงพอยาใจพี่น้องเอ้ยพากันกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่น
เนาะอารมณ์สิเป็นเวลา เราคือเราดำนาเมื่อยๆเนาะ
ดำนาเมื่อยๆก็พากันพังกับเมียพี่น้องเอ้ยกับสาวมวยแหละก็พอมีแฮงมาจักหน่อยเครื่องเสียงนี่ก็บ่าวขวัญก็ไปซื้อมาวางสองสามมื้อนี่เนาะสาวมวยเนาะไปซื้อมาแล้วก็ต่อราคาเพิ่นมันบ่แพงปานใดก็คันสิเอาตัวแพงบ่าวขวัญก็บ่มีเงินก็คือพี่น้องเห็นหั้นแหละอันนี้ก็ สองพัน พี่น้องเอ้ย
ที่ไปซื้อก็เพราะว่าน้องเพิ่นมาเนาะ
แม่นน้อง
ย้านแบบเพิ่นเหงา
น้องเพิ่นมาคันแม่นเราบ่เปิดเพลงก็
เพิ่นว่าอัน ซื้อตู้ซื้อหยังเพิ่นว่า
ก็บ่คือพี่น้องเอ้ย
ฟังแหน่เด้อเพิ่นว่าเวลาเฮ็ดเวียกมันจั่งบ่เมื่อยเพราะเพิ่นมักม่วนนะ
นี่ อืม น้องเพิ่นมาซอยเนาะก็แม่นเราบ่ซื้อก็บ่คือพี่น้องเอ้ยแนว
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาเด้อกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวผู้เดียว
เด้อ กินข้าวผู้เดียวหลังจากกินข้าวแล้วเราก็สิได้นอนกันแล้วพี่น้องเอ้ยเดึกแล้วกราบคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย